ผู้ติดตาม เฮ้ย เกือบตกได้หายากแน่นอน วัน ทำมา3 วัน ทำมา3 วัน ทำมา3 วันแล้วโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวนี้มันหายากวะ นี่กับบังกันเลยบังบัง อาบัง เห็นเบ็ดแม่ง เจ๊มีมรสุมมีมรสุม มรสุมที่จะได้ของ เก็บไปแล้วเก็บเก็บเก็บเฮ้ยเฮียตัวหายาก ตบไม่ได้สักทีตัวหายากแน่นอน ตบไม่ได้สักทีตัวหายากแน่นอน มันก็เชื่อ ดูแปรดูแปรดูแปร ปลาอีเวนต์เหรอ ตัวหายากผมว่าตัวหายากว่ะ ก็ต้องไปเปลี่ยนเบ็ด ช็อป เบ็ด มึงเอาวักเหรอไอ้เหี้ย ขายปลาตรงไหนเพิ่งจะมาเล่น ขายปลาตรงไหนเพิ่งจะมาเล่น น้องแกรีบออกไปตั้ง อะไร ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยเปลี่ยนเบ็ดเปลี่ยนเบ็ด เปลี่ยนเบ็ดแล้วครับ สี่สี่หก โอ้โนโอ้โอ้โน เธอก็ต่อยดีเฮีย ได้แล้ว โอเค กูตบตั้งนานมึงได้ตัวเนี้ย โว้ย ตกลง กูตบตั้งนานได้ตัวเดียว ว้าว ว้าว นี่เพื่อนพี่เอง มันอยู่ ม.1 เฮ้ย หายาก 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 ที่เหลือก็ให้ AI ตบเอา เฮ้ย ตัวนี้แหละที่ตบไม่ได้ มาเล่นเพื่อน ตัวนี้แหละที่ตบไม่ได้ มันตบไม่ได้จริงๆ มันจะตบแล้ว ตบแล้วมันก็ตบคืนเนี่ย โอ้ย โคตรยาก ไปต่อ ซื้อรวม ช่วยรวม เฮ้ย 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 เอามาเด้อ AI ช่วยหน่อย ทำไมกูได้แต่ตัวเดิมๆ อิน อิน เนี่ยมึง